เมื่อเราเล่นแบบยืนไม่เป็นเรา เราก็ต้องมาอย่างนี้แหละ ไป
อ่ะไป
เรามาดูฝั่งนี้มืออาชีพ ฝั่งนู้นมืออาเฉียดมากเลยค่ะ เหมือนเขียดเลย
อ๋อ
สวยเปล่า นี่ต่อไปนี้พ่อแม่จะได้ไม่ต้องขับรถมาส่งแล้วนะลูกนะ แล้วเราก็เนี่ยมากันเอง
เซิร์ฟบอร์ดวันแรกกับน้องอินเตอร์และน้องอาร์ตี้นะคะ ฝึกมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ดูซิว่าจะได้แค่ไหนไปกันเลย เซิร์ฟบอร์ดวันแรกกับน้องอินเตอร์นะคะ
วันแรกนะครับ เซิร์ฟบอร์ด อ้อ พี่น้อง เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย ไปพอแล้วลูกไป เดี๋ยวเข้าไปถ่ายละครต่อ
เซิร์ฟบอร์ดกับน้องอินเตอร์วันนี้ค่ะ
ไปค่ะ
ครับ
อ๋อ
เมื่อเราเล่นแบบยืนไม่เป็นเรา เราก็ต้องมาอย่างนี้แหละ ไป
อ่ะไป อ๋อ พี่อินเตอร์ครับ กับน้องอาร์ตี้ นี่เซิร์ฟสเก็ตกันนะครับผม มือเลอะขนาดนี้ อ่ะ เอาเจลแอลกอฮอล์ไป ดูโอแอลกอฮอล์ hand gel ตัวพกไปทุกที่นี่คุณพ่อห้อยเอง นี่วันแรกๆเลยที่เราได้สเก็ตบอร์ดมาใช่ไหมคะ ตอนนี้เป็นไงมั่งตอนนี้เล่นเป็นไงมั่ง
ลงมาจากเนิน ก็ดีขึ้น
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใครเล่นเป็นถึงไหนละ
โอ้ยโอ้ยคนนี้ทำอะไรเนี่ย เล่นอะไรของคุณเนี่ย โอ้ยโอ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรามาดูฝั่งนี้มืออาชีพ ฝั่งนู้นมืออาเฉียดมากเลยค่ะ เหมือนเขียดเลย อ้าวโชว์ตูดอีก มาดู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 คุณพ่อหยุดไหมคะ เนอะอ่ะดูนะเผื่อฟุกหนึ่งสองสาม เย้
ไปวัยรุ่น โอ้โห โอ้โห รีบรีบคนนี้รีบ ขาหักมะ ถ้าถามคุณพ่อก็คือถือว่าผ่านไหมก็คือว่ากล้ายืนได้แล้ว แต่ว่าขาดเทคนิคการโยกตัว เดี๋ยวสักพักหนึ่งถ้าเล่นบ่อยๆเขาจะรู้จังหวะนะครับ วันนี้ก็ถือว่าให้ผ่านนะครับวันนี้ อ่า พี่อินเตอร์ท่าสวยอยู่ อ้าว อาร์ตี้ อาร์ตี้อยากไปว่ายน้ำในเซิร์ฟแล้ว เอาเอาเอาคนนี้คนนี้ว่ายน้ำ เขาให้มาเล่นเซิร์ฟ ไม่ได้ว่ายน้ำ เป็นไงยากไหม ยากไหม ถามว่ายากไหม
ถามว่ายากไหมก็ยากแต่
อืม
ต้องฝึกเลย
อืม อันนี้เป็นเซิร์ฟที่พี่อาซื้อให้ใช่ไหมคะ อ่ะ ไป ถ่ายกลับบ้านกัน โอ้จรวดทางเรียบครับไปแล้ว เข้าบ้านไปเลย
วันนี้นะคะน้องเติมมาลองสไปซ์สเก็ตรุ่นใหม่นะคะ นี่เดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะ ว่ามันจะเลื่อนขนาดไหน
เป็นไงเล่นง่ายไหมคะ
ง่ายมากเลยค่ะ
สวยงามค่ะ บิดดีๆ บิดสวยๆ อ่า เหมือนอยู่ในทะเลเลยลูก สวัสดีครับอาร์ตี้
เล่นเป็นแล้วนะครับ
อ๋อ อ๋อ นี่อาร์ตี้เล่นอะไร ไปสเก็ตใช่ไหมครับ อ๋อ ยี่ห้อใหม่เลย ง่ายๆไหมลูก
ง่าย
หนูกี่ขวบ
ว่า
หกขวบก็เล่นได้ขนาดนี้เลยเหรอ ไหนบิดหน่อยบิดหน่อย อ๋อ โอ้โห โควิดครั้งนี้ก็ได้เซิร์ฟแล้วครับผม นี่เด็กๆในหมู่บ้านเรานะครับนี่น้องอาคินคุณพ่อ อ่านั่นน้องนารานะครับ ช่วงเย็นๆอากาศดีๆก็มาเล่นสเก็ตไถสเก็ตกันเซิร์ฟกันนะครับ โควิดคราวแล้วปั่นจักรยานเป็นเนี่ยคราวนี้เล่นเซิร์ฟได้แล้วใช่ไหมคะ
One and two and one two three go. Oh my god. ไปไปไป
โอเค ผ่านไปด้วยดี อันนี้หน้าบ้านเราครับ ไปลานสเก็ตไปแล้ว นักกี่น้องกันน้าปุ้ยนะครับ แล้วก็อาร์ตี้
หนึ่ง สอง one two three let's go.
อ๋อ ตืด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  อ่า นี่นะครับ หลังจากเด็กๆเล่นแล้วคุณพ่อก็อยากเล่นด้วย ก็ซื้อมาเหมือนกัน มีคนละอันทั้งหมดสามอัน เดี๋ยวคุณพ่อ
ชื่ออะไรป้าป้า
อันนี้ชื่อ Black and White แล้วกัน เพราะเป็นสองสีอ่า
อ่า
ดีไหมคิดสดๆ
มาเว้ย เอาหล่อเท่เอาไปเออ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  อุ้ยขอจับมือหน่อยค่ะ ต้องขอบคุณป๊าป๊าด้วยนะคะ ที่คอยสอนน้องเตอสอนเซิร์ฟดูแลน้องเตอมานะคะ วันนี้ก็เหมือนตอบแทนบุญคุณก็ให้ป๊าป๊าได้ relax มีความสุขนะคะ ป๊าป๊ารองเท้าวิบวับวิบวับมากเลยค่ะ ไป หมดเวลาสนุกแล้วสิ
เวลาสนุกแล้ว
ตอนนี้นะคะก็เหนื่อยมากๆเลยค่ะ ก็ได้ประมาณนี้แหละเนาะ โอเค เอาไว้คราวหน้าเนาะเจอกับน้องอาร์ตี้
จะมาเล่นให้ดูนะเราได้มาขึ้น
อ่า
จริงๆแล้วอ่ะเวลาเราเล่นอะไรหรือที่แบบว่ามันหวาดเสียวหวาดเสียวอ่ะ
เนี่ย เราก็ต้องมีใครคอยระวังด้วย
คือก็ต้อง ใช่ก็ต้อง
ต้องระวัง
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
ไลค์กดแชร์กด subscribe
กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกังให้พวกเราด้วยนะคะ
กดกุ้งกิ้งกุ้ง
จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเตอร์พาร์ตี้บ๊ายบาย ผมว่าคลิปหน้าผมว่าคลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวกับเซิร์ฟนะครับ ผมว่า ไม่รู้ก็ต้องไม่เข้าบุญบังเพราะว่าวันนี้ก็สองรอบสองรอบแล้วนะครับพอยังจบยังไม่ได้นะบ๊ายบาย